สวัสดีครับผมจ่าฟาง วันนี้จะมาทำการเปลี่ยน ผ้าเบรกของ Yamaha R สิบห้า All New นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้สั่งอะไหล่มาจากร้านค้าออนไลน์ร้านหนึ่งใน Lazada ครับที่เขาเคลมว่าเป็นผ้าเบรกแท้แต่แท้ของ ของมาเลเซียนะครับ ที่ในที่ในที่มือผมถืออยู่เนี่ยนะครับ จะมีบอกว่า made in Malaysia นะครับ ก็จะเป็น part อะไหล่ ของทางมาเลเซียผลิตขึ้นมานะครับ แต่ดูจากเนื้องานแล้วน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าแท้จริงหรือไม่นะครับ เนื้องานก็จะมี ในเนื้อผ้าเบรกก็จะมี ทองเหลืองอยู่ ปะปนอยู่ในเนื้อผ้าเบรกอยู่ให้เห็น ระยิบระยับแวววาวนะครับ นี่นะฮะ ราคาก็ประมาณประมาณสามร้อยกว่าบาท นะครับ สั่งมาก็จะได้สามชุดหนึ่งก็จะได้ผ้าเบรกหน้า แล้วก็ผ้าเบรกหลัง อันนี้คือกรองน้ำมันเครื่องเขาแถมมาให้ก็ยังไม่ได้ดูเลย นะครับอ๋อคาดว่าน่าจะเป็นของแท้แล้วฮะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าแท้ยังไง นะครับ นี่ฮะ กล้องโฟกัสเลย อ่า ของสามชิ้นนี่ผมสั่งมาจาก Lazada ในราคาประมาณสามร้อย กว่าบาทนะครับสามร้อยกลางๆผ้าเบรกเนื้อผ้าเบรกนะครับ เอาใหม่เมื่อสักครู่นี้ไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสไหมไม่รู้ ถ่ายให้ดูใหม่เผื่อเพื่อนสมาชิกจะได้สั่งมาเปลี่ยนเอง ถ้าไปศูนย์บริการน่าจะหมดหลายตังค์นะครับเปลี่ยนได้ไม่ยาก นะครับ สำหรับวิธีการถอด ก็จะมีน็อตที่เป็นสลักยึดผ้าเบรกไว้อยู่สองตัวนะครับ ก็ตามที่ผมชี้ให้ดู ตัวนี้นะฮะ ตัวที่ผมชี้ให้ดูตรงนี้ ก่อนหน้านี้ผมทำการคลายแล้วเพราะว่า มันแน่นซะเหลือเกินนะครับโดยใช้ประแจ หกเหลี่ยมขนาด ขนาด เดี๋ยวนะ ห้ามิลนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกห้ามิลไหมไม่รู้แต่เขียนกำกับไว้เลขห้านะฮะ จะทำการขันน็อตยึดสลัก ล็อกผ้าเบรกออก ก็จะดูง่ายเพราะว่าผมได้ทำการ ขันออกแล้ว คลายน็อตไว้แล้วมันก็จะง่ายๆนะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค สำหรับผ้าเบรกที่มัน ยึดแน่นอยู่นะครับ บางคนก็จะใช้ประแจ หรือว่าเหล็กที่มีลักษณะแบนๆเงี้ยครับงัดดันให้มันลูกสูบมันหุบเข้ามานะครับ นี่นะครับ เพื่อให้เกิด พื้นที่ในการ ทำงานได้มากขึ้น อ่า อันนี้ก็เห็นช่องว่างแล้ว ที่เกิดขึ้นระหว่างจานเบรกกับผ้าเบรก นะครับ ตามที่ผมใช้ใช้ ไขควงแบน แหย่เข้าไปแล้วก็กดให้ลูกสูบมันหุบเข้ามานะครับ ลูกสูบของ เบรกนะครับ เพื่อให้เกิดพื้นที่การทำงานได้มากขึ้น หลังจากนั้นหลังจากคลายน็อตเสร็จแล้วก็จะถอด น็อตสลักยึด ผ้าเบรกออกมา ทั้งสองตัวนะครับ หลังจากดำเนินการถอด น็อต ที่เป็นสลักยึด ผ้าเบรกออกมาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผ้าเบรกนี้ ก็ได้ ร่วงและหล่นลงไป นะฮะ นี่นะครับ ก็ รู้สึกว่าจะหมดเรียบร้อย ยังมี เนื้อผ้า ที่เป็น ผ้าเบรกเหลือไม่มากนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมวิธีการ หลังจากที่ถอดผ้าเบรกมาแล้วนะครับดู ให้ดูระยะ ของลูกสูบด้วยว่า มันมันให้ตัวได้ไหม นะครับ ลูกยางนี้ต้องขยับได้นะครับ ลูกยางที่ผมชี้ ตัวนี้นะ ดูว่ามันขาดหรือว่ามันชำรุดไหม เพื่อให้เกิด การให้ตัวของ ปั๊มเบรก ถ้ามีขยะ เป็นผ้าเบรก ก็มาทำการแกะผ้าเบรกออกจาก บรรจุ หีบห่อของมันนะครับ งานก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ ก็จะเห็นมีใย ทองเหลืองที่ฝังตัวอยู่ในเนื้อผ้า ผ้าเบรกอยู่ นะครับ ก็จะมี part number ให้เห็นชัดเจนนะครับ หลังจากที่ ทำการถอด ผ้าเบรกอันเก่าออกมาแล้ว นะครับ ก็อย่าลืมแกะ ไอ้ที่เป็น แผ่นเหล็ก ที่ยึดติดกับผ้าเบรกอันเก่าอันเดิม ออกมา แล้วก็ทำการ ประกอบเข้าไปกับ ผ้าเบรกอันใหม่ นะครับหลังจากที่เตรียม ผ้าเบรก ชิ้นใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วก็ เราก็จะมาทำการประกอบกับ ที่เดิมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมใช้น้ำมัน เครื่องเก่าๆที่ผมเคย เปลี่ยนถ่ายออกเมื่อครั้งก่อน เอามาชโลม สลักยึด ผ้าเบรกนะครับเพื่อให้เกิด การหล่อลื่น แล้วก็ ไม่ให้เกิดสนิมขึ้นมา ทำให้การทำงานของเรามัน ไม่สะดวกนะครับ ต่อไปมาดูการวิธีการประกอบ ผ้าเบรกนะครับ ทำการกดลูกสูบให้มัน ชิดเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ เรา เอาผ้าเบรกยัดเข้าไป ได้เพราะว่า ผ้าเบรกจะมีความหนามากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราถ้าเราไม่กดลูกสูบเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่เกิดช่องว่างหรือพื้นที่ให้ประกอบผ้าเบรก กับ ปั๊มเบรกนะครับ หรือยากต่อการทำงาน มาดู นะครับ สำหรับผ้าเบรกตัวใน ก็จะสอด ลักษณะแบบนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ นี่นะครับสอดเข้าไป ให้อยู่ในตำแหน่งที่มัน ที่มันสมควรที่จะอยู่นะครับ นี่นะครับ หาขอ หลังจากที่นำผ้าเบรกประกอบทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำสลักตัวนี้ที่ถอดออกนะครับ ยัดเข้าไปโดยให้มัน ตรงกับรูของผ้าเบรก ถ้ามันไม่ตรงจะทำให้ผ้าเบรกตกหล่นลงมานะครับ อาจจะเกิดการเสียหายได้ นะครับ อย่าลืมตรวจเช็คนะครับ สลักล็อกผ้าเบรกให้มันตรงรู ทั้งสองทั้งสองด้านนะครับทั้งสอง ทั้งสองแผ่นเพราะว่า ผมเคยตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าไอ้ด้านในเนี่ย ไอ้สลักตัวเนี้ยมันไม่เกาะยึดมันเลยทำให้ผ้าเบรก ร่วงลงมาโดน ขอบล้อนะครับทำให้เกิดการเสียหายนะครับ เพราะนั้นต้องตรวจเช็คขยับ เช็คดูว่ามันมันตรงไหม หลังจากนั้นทำการ ขันน็อตสลักยึดผ้าเบรก ร้อนว่ะ ทำการขันน็อตสลักยึดผ้าเบรกให้แน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมากเกินไป ตรวจเช็คดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ให้เกิดความมั่นใจนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเปลี่ยนผ้าเบรก R สิบห้า All New ผ้าเบรกหลังครับ สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะมาทำการสาธิตเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะ ราคาก็ไม่แรงเกินไป โอเค โอเค ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ค่อยว่ากันคลิปต่อไป